กิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ การแข่งขันเพื่อส่งเสริมทักษะ การประกวดเพื่อเติมเต็มประสบการณ์ พร้อมพูดคุยแนะนำหลักสูตรต่างๆที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัย แนะแนวการสอบการศึกษาต่อ ทั้งหมดนี้ ติดตามได้ใน RT Freshy ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ RT Freshy นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ โดยมีผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สอนชัยบุตรแก้วนะครับ ตัวแทนจากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยได้พูดคุยกับตัวแทนของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะภาควิชาวิศวกรรมพอลิเมอร์ถือว่าเป็นเทปแรกเลยนะ ที่ได้พูดคุยกับภาควิชาดังกล่าว น่าจะเป็นข้อมูลดีๆให้กับผู้ปกครองและก็น้องๆนะครับ ที่รับฟังผ่าน เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า แล้วก็รับชมผ่านช่องของ YouTube ของสถานีวิทยุเราด้วยนะครับ ก็คือช่อง RMUTTRadio นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นแน่นอนให้พี่แนะนำตัวนิดนึง พี่ที่อยู่ใกล้ตัวอาจารย์ก่อนเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ นางสาวโซเนีย อาดัมนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะนางสาวอนามัยไร่แก้วค่ะ พวกเรามาจากวิศวกรรมวัสดุพอลิเมอร์ค่ะ
อ่าโอเคครับผม ก่อนเข้ารายการทุกเทปเลยเราจะมีการซักซ้อมกันนิดนึงก่อนเนาะ เพราะว่าตัวอาจารย์เองก็เพิ่งพูดคุยได้พูดคุยเป็นเทปแรกเลยแล้วกันของภาควิชาดังกล่าว แล้วก็พอพูดคุยแล้วน่าสนใจมากเลย แล้วก็แน่นอนสำคัญเลยอ่านักศึกษาผู้หญิงสามารถเรียนได้
เรียนได้
ใช่ค่ะ
นะครับผม แล้วก็สนุกด้วยนะ
ค่ะ สนุก
สนุก
ดูจาก
มาก
มากค่ะ
สีหน้าของพี่ๆนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นอันดับแรกเลยอาจารย์ต้องยินดีกับว่าที่บัณฑิตก่อนแล้วกันเนาะ เป็นบัณฑิตหมาดๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ผม ในการสำเร็จการศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธัญบุรีเนาะ แล้วก็ยังแบ่งเวลามาพูดคุยกับอาจารย์ด้วย แล้วก็ขอบคุณพี่จ๋าด้วยที่เป็นคอนแทคทุกเทปเลยให้อาจารย์เนาะ
ใช่
เพราะไม่งั้นอาจารย์ก็จะไม่มีคอนแทคดีๆในการมาพูดคุย เพราะว่ารายการอาจารย์เองกลุ่มคนฟังและคนดูรายการอาจารย์คือผู้ปกครองเลยอันดับแรกเลย แล้วก็น้องๆที่อยากจะเข้ามาเรียนโดยเฉพาะคณะวิศวะของมหาวิทยาลัยธัญบุรีแล้วเนาะ ถือว่าเป็นคณะยอดฮิตเลยแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับในการเรียนแล้วก็มีหลายๆภาควิชาน่าสนใจเนาะ อ่ะโอเค เราเข้ามาสู่รายการ RT Freshy ของอาจารย์แล้วกันเนาะ เพราะว่าเอ่อขอพูดถึงตลอด สี่ ปีดีกว่าเนาะ ในการมาเรียนในช่วงที่หนึ่งของรายการเราว่าตลอด สี่ ปีมีความประทับใจยังไงบ้าง สนุกกับการเรียนยังไงบ้างแล้วกัน โอเคไหมเอ่ย อันดับแรก อาจารย์พูดคุยกับพี่เนียก่อนแล้วกันในการพูดคุยจะได้เป็นกันเองอาจารย์แทนว่าพี่เนียกับพี่บีมแล้ว
ได้ค่ะ
ค่ะ
กันเนาะ อ่ะโอเค พี่เนียให้เครดิตโรงเรียนเดิมนิดนึงว่าจบจากที่ไหน
ค่ะ จบมาจากโรงเรียนท่าอิฐศึกษาค่ะ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครับผม
ค่ะ แผนการเรียนวิทย์คณิตค่ะ
อ่าโอเค อ่ะพี่บีมบ้าง
สวัสดีค่ะ ทุกคน ก็เขินๆหน่อยนะคะ ค่ะ จบมาจากโรงเรียนพจน์พิทยาพยัตค่ะ สายการเรียนวิทย์คณิตเหมือนกันค่ะ
จากที่ไหนเอ่ย
พจน์พิทยาพยัตค่ะ
อ่าโอเคครับผมอ่าโอเคครับผม
อ่า เขตลาดกระบัง ใช่ ใช่
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะเลือกเรียนที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ของมทรธัญบุรีเนาะเพราะว่าจริงๆตัวเลือกของเอ่อทางด้านวิศวะเยอะมากถูกไหมเอ่ยทำไมถึงอยากจะเรียนต่อที่มทรธัญบุรีอ่ะเริ่มต้นจากพี่บีมก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ ก็ ด้วยความที่บ้านเราก็อยู่ใกล้ด้วยอะไรเงี้ยหนึ่งนะคะ
อืม ครับผม
แล้วก็
อืม
ด้วยความที่ชื่อเสียงก็ดังอยู่แล้วใน
อืม
แขนงนี้วิศวกรรมศาสตร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ด้วยความที่มันมีสาขาให้เลือกเยอะเราก็แบบเออ
อืม
เราก็มันน่าสนใจเนาะอะไรเงี้ย เราก็เลยลองยื่นพอร์ตมา
อืม ครับผม
ก็คือรอบสาม ใช่ค่ะรอบสามแล้วเข้ารอบสามใช่ค่ะ
ครับผม ทีแคสสามใช่ไหมอืมโอเค
ทีแคทสามตอนนั้นยังเป็นทีแคทอยู่ <laughs> แก่ละ
อ่าโอเคครับผมอ่าน่าสนใจอ่ะพี่เนียบ้างทำไม
ค่ะใช่
ค่ะ
เลือกเรียนที่นี่เอ่ย
ของหนูก็เหตุผลเดียวกับพี่บีมเลยค่ะ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของคณะวิศวะมทรธัญญะค่ะ เขามีหลายคณะ เอ่อ หลายสาขาใช่ค่ะให้เลือกค่ะ
หลายภาควิชาใช่ไหมอืม
ก็เลยเลือกมาเรียนที่นี้
ครับผม
ใช่ค่ะ
มีโอกาสได้สัมภาษณ์ตัวแทนเนาะของวิศวะค่อนข้างหลายภาควิชาที่ที่เกริ่นไปแล้วแต่นี้ถือว่าเป็นเทปพิเศษเลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มาจากวิศวกรรมพอลิเมอร์
ค่ะ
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 นะครับอ่าอันดับที่หนึ่งก็คือถ้ามหกจะต้องมีการเรียนรวมก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องทำเกรดให้ดีในเทอมหนึ่งและเทอมสอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราจบปวชเข้ามาใช่ไหมเอ่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกภาควิชาตั้งแต่แรกแต่จะมีเปอร์เซ็นต์เอาไว้เนาะว่า
ใช่ ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
คนที่จบปวชเข้ามาใช่ไหมครับจะเลือกภาคภาควิชาอะไรตั้งแต่แรกเนาะ
ใช่ค่ะ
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 แล้วก็มีหลักสูตรต่อเนื่องด้วย
ใช่ค่ะมีค่ะ
ถูกไหมบางบางภาควิชาเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่มีการรับพี่ๆปวสเข้ามาเรียนซึ่งเทปก่อนหน้าที่จะพูดคุยกับพี่ทั้งสองท่านอาจารย์ก็เพิ่งได้พูดคุยกับพี่ต่อเนื่องมานะครับของภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าเนาะใช่ไหมเอ่ยที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับอ่ะโอเคย้อนกลับมาว่าการเรียนในช่วงของปีหนึ่งในเทอมหนึ่งเทอมสองเพราะว่าพี่รหัสหกสี่
อืม ใช่ค่ะ
ย้อนกลับไปคือเป็นพี่ที่โชคดีมากๆเลยเข้ามาสถานการณ์โควิดใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไหมเอ่ย
ค่ะ
จบแผ่นดินไหว
ถูกไหม อ่าโอเคที่ตอนนี้คุยกันแล้วอาจจะสนุกนะเข้ามาสถานการณ์โควิดจบพร้อมสถานการณ์แผ่นดินไหวใ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูก
ช่ไหมเอ่ยเป็นรุ่นที่น่าจดจำ
อ่า
ค่ะ
มากๆถูกไหมเอ่ย
ถูกค่ะ
อ่ะของปีหนึ่ง หนึ่งทับหกสี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมในเทอมหนึ่งต้องเรียนแบบออนไลน์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เกือบร้อยเลยค่ะ
อ่าโอเค
ใช่เกือบ
ใช่ค่ะ
ปรับตัวยังไงดีกว่าอ่ะของพี่เนียก่อน
คือปรับตัวเยอะเลยค่ะ เพราะว่ามันเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ เหมือน
อืม
ต้องเรียนผ่านแอป เรียน
ใช่
ครับ
บาง บางวิชาอาจารย์เขาจะอัดเป็นคลิป
ใช่
ส่งมาให้แล้วก็เราต้อง
อืม ครับผม
เราต้องเรียนเหมือนเราต้องเรียนหนัก หนักขึ้นเพราะว่าเราไม่มี
ครับอืม
ใช่
อาจารย์คอยมาเคี่ยวเข็ญ
อืม
ในนั้นค่ะ
ความ
แล้ว
ความรับผิดชอบก็ต้องเยอะ
ใช่ค่ะ
อ่าถูกต้อง
ใช่
แล้วก็ต้องอ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะว่า
อืม
ใช่
แบบบางครั้งถ้าไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย มัน มันจะถามกับอาจารย์ยากด้วยอะ
ครับ อืม
ใช่
ค่ะ
โอเคอ่ะพี่บีม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เสริมไหม
เออ ก็ ตามนั้นเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าเข้าปีโควิดยังไงมันก็ไม่เต็มร้อยอยู่แล้วใช่มัน
ครับ อืมมันเลี่ยงไม่ได้
ใช่ค่ะ
เลี่ยงไม่ได้
แต่มันก็มีข้อดีของมันนะ หนึ่ง
ใช่
ใช่
เรา
ค่ะ
มีข้อดี
ควบคุมเรื่องความรับผิดชอบของตัวเองให้
ใช่
ใช่ค่ะ
ได้ลุกจากเตียงให้ได้
ตื่นให้ทันอ่า
ใช่ค่ะ
แบบที่หนึ่ง แล้วเราจะคุ้นชินกับเพื่อนในรายวิชาที่เปิดกล้องก็คือ
<laughs> ใช่
เราจะเห็นกันแค่ตรงนี้ ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
โอ้
บริเวณด้านบน
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่เราจะคุ้นคุย
<laughs>
คุ้นเคยเสียงกัน
ใช่
ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า กลับมาเรียน onsite เอาตอนปีไหนเอ่ย
ตอนปีสองเลยค่ะ
ปีสองเลย
แปลว่าทั้งเทอมหนึ่งเทอมสอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหกสี่ พูดผิด หนึ่งหกสี่ สองหกสี่ ในปีหนึ่งตลอดทำการศึกษา สองเทอมเนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะ
ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
เลยค่ะ
อย่างที่อาจารย์เกริ่นไว้เริ่มต้นนะว่า ถ้าจบมหก เวลาจะขึ้นปีสอง การเลือกภาควิชาหนึ่งก็ต้องทำผลการเรียน ใช่ไหมครับ ในในวิชาหมวดนั้นๆ
ใช่ค่ะ
ให้น่าสนใจ ให้เกรดเฉลี่ยค่อนข้างสูงเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ในการเลือก
ใช่ค่ะ
อ่ะ พี่ พี่บีเป็นตัวแทนแล้วกัน เกณฑ์ของการเลือกลำดับ เอ่อ ถ้าเกิดมหก จะมี สิบเอ็ด ภาควิชาใช่ไหมครับเอ่อมีขั้นตอนในการเลือกยังไงบ้าง
ใช่ค่ะมีสิบเอ็ดภาควิชา
ลองเล่านิดนึง
ค่ะเขาก็จะให้เราจัดลำดับในการเลือกก่อนนะคะว่ามันก็จะมีสิบเอ็ดสาขาใช่ไหมเราก็เลือกว่าเราสนใจสาขาอะไรแล้วก็จะเรียงเรียงเรียงกันมาตามเกรดที่เราได้เลยแล้วเขาจะจะมาวิเคราะห์ใน
อืม ครับอืม ครับ อืม ครับผม อืม
ทางมอนี่แหละค่ะในทางทะเบียนก็จะแบบเออเลือกให้นะอะไรอย่างนี้ตามเกรดเลยค่ะ
ครับผม ครับผม อ่า โอเคของพี่เนียล่ะ
ใช่
มีเกณฑ์ในการคัดเลือกเรายังไง หรือว่าการเลือกภาควิชาที่น่าสนใจลำดับยังไงเอ่ย
อ่าเลือกจากสิ่งที่สนใจก่อนค่ะว่าสนใจอันไหนมากที่สุดก็จะเลือกเป็นอันดับแรกค่ะ
อืม ครับผม
แล้วก็รันลงมาเรื่อยๆ
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ่า โอเค การเรียนเทอมหนึ่ง เทอมสอง อ่ะ ก็จะมีวิชาที่เป็น general ใช่ไหมครับในหมวดของวิชาพื้นฐาน
ใช่ค่ะ
พวกหมวดภาษาต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วิชาที่เป็นพื้นฐานเฉพาะของวิศวะ ใช่ไหมครับ ซึ่งสามารถที่จะต่อยอดไปทั้ง สิบเอ็ด ภาควิชา งั้นการเลือกอาจจะมีทั้งรูปแบบของ จี แพค รวม สอง เทอม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูจากลักษณะของเกรด เกรดของรายวิชาเฉพาะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ว่าเราทำได้ดีไหมในการจะเลือก เอ่อ ของภาควิชาดังกล่าวได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่า โอเค อาจารย์มองว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญหนึ่งเหมือนกัน ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
งั้นอยากจะให้พี่เนียให้คำแนะนำน้องดีกว่า เพราะช่วงที่รายการออนแอร์อยู่เนี่ยคือเปิดเทอมแล้ว
ค่ะ
น้องปีหนึ่งและรหัสหกแปดเนี่ยกำลังเรียนปรับพื้นฐานหรือเริ่มเรียนแล้วอะใช่ไหมครับ ให้คำแนะนำน้องนิดนึงว่าเราจะมีวิธีการทำเกรดยังไง หรือแบ่งเวลากิจกรรมยังไง
คือ
ในหนึ่งหกแปด กับ สองหกแปดครับผม
อ๋อ คืออ่าหมั่นทำแบบฝึกหัดหรือโจทย์เยอะๆค่ะหรือว่า
อืม
ใช่
หลังจากจบจากเรียนรายวิชานั้นแล้วก็กลับไปทบทวนอ่านต่อได้เรื่อยๆค่ะหรือว่า
อืม ครับผม
ก่อนจะเข้าเรียนก็อ่านเนื้อหาก่อนที่จะเรียนก่อนก็ได้ค่ะเพื่อเป็นการเตรียมตัว
อืม ครับผม อ่ะ พี่บีมเสริมไหม
จริงค่ะต้องทบทวนนะคะน้องๆเพราะว่าถ้าไม่ทบทวนอะงงค่ะเดี๋ยวเกรดไม่ดีนะคะเดี๋ยวมีผลต่อ
ครับผม <laughs>
การเลือกสาขาวิชาใช
อ่าโอเค
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์มองว่าเนื่องจากเป็นคณะใหญ่
่
นักศึกษาเยอะในปีหนึ่ง
ใช่
ใช่ค่ะ
บางรายวิชาจะต้องเป็นการบรรยายรวมเนาะ เป็นห้องบรรยายรวม
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีคลาสค่อนข้างใหญ่ ถูกไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
การช่วยเหลือกันของเพื่อนๆเนาะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์มองว่าข้อดีของน้องรหัสหกแปดที่เข้ามาคือ
ใช่ค่ะ
onsite ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ได้เจอหน้าได้พูดคุยใช่
ได้บรรเจอบรรยากาศห้องเรียนเนาะ ใช่ไหมครับ ได้เจอท่านอาจารย์ ได้มีการแบบเลิกเลิกเรียนแล้วมาการติวช่วยกัน
ใช่ค่ะใช่
เนาะ เพราะว่าในคลาสจะมีทั้งเพื่อนที่จบปวชเข้ามา ก็อาจจะเก่งปฏิบัติ ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆที่จบมหกก็จะได้ทฤษฎีค่อนข้างแน่น
ถูกค่ะ
แล้วก็มา แลกเปลี่ยนกันในรายวิชาที่มีทั้งทฤษฎีปฏิบัติเนาะ
ค่ะ
ถูกไหมครับ อาจารย์มองว่าอันดับแรกก็คือเราได้
ใช่ค่ะ
อ่า ทำงานเป็นทีมร่วมกัน รู้จักแบ่งเวลาในการติว ติวร่วมกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเอ่ย แล้วก็อันนี้พอกิจกรรมแน่นอนเป็นเบสิกที่รายการจะจะถามทุกครั้งเลยว่า ถึงแม้จะเป็นสถานการณ์โควิดเนาะ ก็ต้องมีช่วงสถานการณ์ที่เราประทับใจบ้างแหละอาจารย์ ต่อกิจกรรมบางอย่างของคณะแล้วกันเนาะ
ใช่ ค่ะ
พอ พอจำได้ไหม ย้อนกลับไปตอนอยู่ปีหนึ่ง
อ่า
อืมจำได้ค่ะจำได้
หนึ่งทับหกสี่กับสองหกสี่ มีกิจกรรมอะไรในสถานการณ์ดังกล่าวที่เรารู้สึกประทับใจบ้าง อ่ะ เริ่มต้นจากพี่บีมกันแล้วกัน
ถ้าเป็นกิจกรรมนะคะถ้าช่วงยุคนั้นก็โควิดเนาะเออเราก็จะมีรับเข็ม
อืม อืม
ใช่ค่ะ
อ่า โอเค
ใช่รับเข็มของมหาลัยเอ้ย
เอยของคณะค่ะ
ของคณะ
อ่า
เขาจะมีเป็นพิธีการรับเข็มเหมือนปฐมนิเทศนักศึกษา
เออ ใช่ ใช่
ครับผม
ใหม่
ค่ะให้ทุกคนมาเจอหน้ากันแต่ทุกคนใส่แมสนะคะ
<chuckles>
ใช่ค่ะ
แต่แต่เดินทางมา onsite ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเดินทางมา onsite
อาจจะเป็นช่วงสถานการณ์ผ่อนปรนมั้งตอนนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ทุกคนก็ต้อง save ตัวเองกับคนรอบ
ใช่ถูกต้อง save
ใช่ค่ะ
ข้างเนาะ
ตัวเอง
ใช่
แต่ก็มีโอกาสได้เดินทางมาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์
มีค่ะมีค่ะ
ใช่ค่ะ
แปลว่า เอ่อ พิธีการการรับเข็มเนี่ยจะจัดทุกปีอยู่แล้ว ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
จัดช่วงไหนนะ
เอ่อก่อนเปิดเทอมนิดนึงค่ะ
เปิด
อ่า โอเค
ใช่
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มเรียนเทอมหนึ่ง
อืม น่าสนใจนะ เพราะอย่างที่อาจารย์พยายามย้ำตลอดคือเป็นคณะใหญ่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเอ่ย นักศึกษาเยอะใช่ไหมเอ่ย
ใช่เยอะมาก
การได้รู้จักกันก็คือหนึ่งแน่นอนเราได้ เอ่อ มี community เนาะ มีชุมชนที่ใหญ่ขึ้น
ใช่
ได้ช่วยเหลือกัน ถูกไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้รู้จักรุ่นพี่ด้วย เนาะ ซึ่งอาจารย์มองว่าน้องๆหกแปดเนี่ยเต็มอิ่มแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่ามัน onsite ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เข้ามาเจอ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ห้องปฏิบัติการ แล้วก็ได้รู้ว่าภาควิชาทั้ง สิบเอ็ด ภาควิชา ถูกไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
อะไรน่าสนใจบ้าง ถูกไหมอาจจะมีรถ
ใช่ค่ะถูก
รถโชว์เนาะ
ใช
พาเยี่ยมช่มต่างๆ
ใช่
ใช่ไหมเอ่ย เนาะ เบสิกต่อมาที่อาจารย์ถามคือรายวิชาประทับใจดีกว่า <chuckles> นะ อ่ะ เริ่มต้นจากพี่เนียก่อน ตอนอยู่ปีหนึ่งนะ เน้นย้ำที่ปีหนึ่ง
อ่า
ไม่ว่าจะเทอมหนึ่งหรือเทอมสองก็ตาม
อืม
มีวิชาที่ชอบหรือประทับใจไหมครับ
วิชาที่ชอบน่าจะเป็นเกี่ยวกับคำนวณค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูชอบวิชาที่อะไรที่เป็นเกี่ยวกับคำคำนวณ
โอเค อาจารย์พยายามจะคิดตามนะ เพราะอาจารย์ไม่ถนัดคำนวณเลย
ใช่ ใช่ค่ะเหมือนเป็นพ
<laughs>
<laughs>
วกอ่าคณิตศาสตร์หรือแคลคูลัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่
มีความสำคัญยังไงบ้างในการเรียนวิศวะ
อ่ามันมีความสำคัญหมดเลยค่ะแบบว่าเกี่ยวกับอ่าเหมือนคำนวณเครื่องจักรอะไรอย่างนี้มันก็สามารถใช้แคลคูลัสเข้ามาได้ได้หมด
อืม อืม
ใช่
เลยค่ะ
ครับผม
สำคัญมาก
อ่ะพี่บีมบ้าง มีวิชาประทับใจยังไงบ้าง
ถ้าเอาปีหนึ่งใช่ไหมคะเอาปีหนึ่งก็จะเป็นถ้าของมหาลัยเลยก็จะเป็น
อืม
Green Universe
อ่ามหาลัยสีเขียว
สีใช่ไหม มหาลัยสีเขียวใช่ด้วยความที่เราเรียนแบบยุคโควิดนะคะเราก็จะเป็นแบบแบ่งกลุ่มอาจารย์ก็จะแบ่งกลุ่มให้ว่าเราจะทำอะไรบ้างในการทำโปรเจกต์ที่จะเสนออาจารย์นะคะว่าแบบเราก็ได้รู้จักกับคนหมู่มากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ได้รู้จักหลายๆคนหลายๆมุมมองว่าแบบเออมีอะไร
อืม ครับผม อืม อืม
อยากทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแลกเปลี่ยนกันว่าแนะนำมอมีอะไรสำคัญบ้างแล้วจุดไหนสำคัญอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผม อืม ครับขยายความนิดนึง
ใช่
Green U ก็คือวิชาของหมวดบูรณาการ Green University เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นวิชาที่น้องๆปีหนึ่งจะต้องเรียนกันทั้งมหาวิทยาลัยเลย
ใช่ ต้องเรียน ถูก ใช่
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ อ่า หนึ่งแน่นอนคือทั้ง สิบสอง คณะต้องเรียนรายวิชาดังกล่าว แน่นอนอาจจะต้องมีการรู้จักเพื่อนต่างคณะใ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ช่ไหมครับ แล้วก็ทำโปรเจกต์ร่วมใช่ไหมครับถูกไหมเอ่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ก็อาจจะทำให้เกิดความประทับใจรายวิชานอกคณะเนาะ
ใช่ ใช
แต่วิชาในคณะบ้างล่ะพี่บิมชอบวิชาอะไรเอ่ย
่ แคลคูลัสโนหนึ่งแน่นอนค่ะ
<laughs> เสน่ห์มันอยู่ตรงไหนเอ่ยอธิบายหน่อย
ใช่ ได้คิดค่ะ <laughs> ใช่ได้คิดได้แบบคำนวณอะไรเงี้ยมึนๆหน่อยแต่สนุกค่ะอาจารย์อาจารย์ก็น่ารักอาจารย์น่ารักมากใช่
น่าโอเค อ่าโอเค อ่าโอเค งั้นมาพูดถึงพี่บีมส่งไม้มาละ ความประทับใจต่อท่านคณาจารย์ดีกว่า ในตลอดการเรียนแบบออนไลน์ใน
ใช่
ในปี ปีหนึ่งทั้งสองเทอมแล้วกันนะ อ่ะ พี่เนียบ้างประทับใจต่อท่านคณาจารย์ยังไงบ้าง
เหมือนเรียนออนไลน์ ก็คืออาจารย์เขาก็พยายามที่จะชวนคุย ชวนอะไร
อืม
เพราะว่าเหมือนเราไม่ค่อยได้เห็นหน้ากัน ใช่ไหมคะ
ใช่
เขาก็จะแบบว่า
<laughs>
ขอไหม
เออ มาเหมือนเรียนกับเขา ขอ หนึ่ง คนที่จะมาเป็นคนที่จะพูดคุยกับ
อา
อ่
อาจารย์หน่อย
โอเค
า
อะไรอย่างงี้ เพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์กับเขาค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนี้เลย
อา โอเค พี่บีมเสริมไหม?
เรียนสนุกมากค่ะอาจารย์น่ารักทุกคนจริงๆค่ะแบบให้คำแนะนำได้ทุกอย่างเพราะเราไม่
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
เข้าใจถ้าเราจะทักแบบไปในทีมส่วนตัวก็ได้อะไรอย่างงี้ไม่เข้าใจตรงไหนงานอะไร
อืม ทั้งทั้งอาจารย์ที่อยู่นอกคณะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วิชาปรับพื้นฐานของคณะวิศวกรรม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ตามเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเอ่ย อา โอเค อันนี้ในส่วนของการพูดคุยแน่นอนน่าจะเป็นประโยชน์กับทั้งผู้ปกครองแล้วก็น้องๆที่อยากจะมาเป็นวัดที่ Freshy หกเก้า เนาะในการเรียนโดยเฉพาะเน้นไปที่น้องๆที่กำลังเรียนมหกแล้วกันนะครับ แต่จริงๆแล้วก็จะมีทางการรับปวชที่อาจารย์แจ้งไปเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ใช่ค่ะ
ที่
ต่อเนื่องของพี่ปวสด้วยนะครับ หนึ่งแน่นอนคือเอ่อข้อเด่นก็คือน้องที่เข้ามาเรียนไม่ว่าจะหกแปดหรือหกเก้าคือเรียนแบบออนไซต์ได้เจอบรรยากาศของการเรียนเนาะได้เจอเพื่อนๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่อย่าลืมแบ่งเวลากิจกรรมแล้วก็การเรียนด้วย
ใช่ใช่
เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เกรดเฉลี่ยมีผลมากๆเลย
ใช่ค่ะ
มีผลมากๆค่ะสำคัญมากจริงๆใช่
เนาะในการเลือกภาควิชา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ ปีสองก็คือสถานการณ์เริ่มดีขึ้น
ใช
ดีขึ้นแล้วค่ะ
กลับมาเรียน onsite เกือบ
่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับขยายความนิดนึงพี่ทั้งสองท่านก็คือพี่เนียแล้วก็พี่บีมนะครับ เรียนอยู่ภาควิชาวัสดุและโลหะการ
ค่ะ
สาขาวัสดุพอลิเมอร์นะ
ใช่
งั้นให้พี่บีมแล้วกันอธิบายนิดนึงว่าสาขาวัสดุพอลิเมอร์คืออะไร
ค่ะถ้าเอาเข้าใจง่ายๆเลยคนรู้จักเยอะๆก็คือเรียนกับเกี่ยวกับพลาสติกค่ะ
อืม อ่าโอเค
ทั้งหมดเลยใช่การขึ้นรูปชิ้นส่วนรถยนต์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อะไรประมาณนี้ค่ะที่เราเข้าใจง่าย
อืม ครับผม พอพูดแบบนี้มาอาจารย์มองว่าภาควิชาจะต้องมีอุปกรณ์
ๆใช่
ห้องแลบใช่ไหมที่ support การเรียนการสอนที่ถูกไหมน่าสนใจแน่ๆเลย
ใช่ค่ะ
เท่าที่เราคุยกันนอกรอบนะ มีเพื่อนๆที่เลือกสา- สาขาวัสดุโพลิเมอร์ประมาณ สี่สิบ กว่าคน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ งั้นการได้มีเพื่อนๆที่สนใจในทิศทางเดียวกัน อาจารย์มองว่าการเรียนน่าจะสนุกขึ้น แล้วก็เจาะลึกมากยิ่งขึ้น
ใช่
ถูกไหมเอ่ยเนาะก็เลยเป็นไฮไลท์ที่มาพูดคุยกันวันนี้ตลอดระยะเวลาการเรียนตั้งแต่ขึ้นปีสองเป็นต้นไป
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
แล้วก็ไฮไลท์จริงๆจะอยู่ที่ปีสี่เทอมหนึ่ง เพราะว่า
ใช่
ใช่ค่ะ
พี่ๆมีโอกาสได้ไปสหกิจศึกษาเนาะ ในรูปแบบการฝังตัวอยู่กับบริษัทตลอดหนึ่งเทอมสี่เดือน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ แล้วก็ก่อนจะไปสหกิจศึกษาในไฮไลท์จะอยู่ที่ปีสามเทอมสองด้วย ก็คือมีการสอบหัวข้อปริญญานิพนธ์
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ เพื่อเราจะต่อยอดวิชาชีพเราในการกลับมาปีสี่เทอมสองในการปิดจบโปรเจกต์
ถูก
ซึ่งมันหมาดเลยเนาะ เพราะว่าเป็นว่าที่บัณฑิตที่อาจารย์เกริ่นไว้ในช่วงที่หนึ่งของรายการ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงบริษัทที่พี่เนียแล้วกันเนาะ ไปสหกิจศึกษานะครับ อ่ะ ให้เครดิตบริษัทเลือกไปฝึกนิดนึง
ค่ะ หนูไปฝึกที่บริษัทไทยสแตนเลย์การไฟฟ้าจำกัดค่ะ เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอ่าโคมไฟรถยนต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมอไซค์หรือว่ารถใหญ่
อืม ครับผม
ใช่ค่ะ ส่วนแบรนด์ที่เน้นทำเลยก็คือแบบ
อืม
Honda Toyota อะไรอย่างนี้เลยค่ะ
อืมโอเคถือว่าเป็นบริษัทที่ ที่มีชื่อเสียงเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทำยังไงให้สามารถเข้าไปสหกิจที่นี่ได้
อ่า ของหนูก็คือมีพี่ที่เขาเรียนที่สาขาค่ะเขาไปทำงานที่นั่นแล้วก็เขาก็เลยแบบอยากได้น้องให้น้องเข้าไปเรียนรู้ที่บริษัทเพราะว่าถือว่าเป็นบริษัทใหญ่และอยากให้น้องได้รู้ก็เลยเข้าไปได้ค่ะ
ครับผม อืม ครับผม อืม โอเค งั้นจุดแข็งข้อแรกเลยของคณะวิศวกรรมโดยเฉพาะสาขาวิชาวัสดุโพลิเมอร์ มีระบบรุ่นพี่รุ่นน้อง
ใช
ใช่ค่ะ
ในการที่จะช่วยเหลือ
่
แล้วก็มีพี่ที่อยู่ในองค์กรขนาดใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับที่จะสามารถให้คำแนะนำ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเอ่ย แล้วก็
ใช่ค่ะ
เอ่อ เป็นแนวทางให้เราสามารถยื่น portfolio เข้าไปเป็นตัว
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
เลือกเนาะในการเข้าไปฝึก
ใช่ค่ะ
เห็นว่าพี่เนียเข้าไปกับเพื่อนสองคน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ อยู่ในฝ่ายของ Production Development ใช่ไหมเอ่ยอ่าโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วค่อยมาเจาะลึกว่าตลอด สี่ เดือนได้ฝึกอะไรบ้าง มีความประทับใจยังไงบ้างเนาะอ่ะ
ได้ค่ะ
มาที่พี่บีมบ้าง ฝึกที่บริษัทอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ฝึกที่บริษัท Engineer Plastic Product ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็เป็นบริษัทฉีดพลาสติกทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ฉีดชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
อืม
ชิ้นส่วนรถยนต์
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ข้อมูลที่ให้อาจารย์มาฝึกตำแหน่ง New Model
ใช่ ถูก <chuckles>
อ๋อชื่อน่าสนใจนะ
New Model เป็นตำแหน่งใหม่ค่ะ
อ่า โอเคครับ
ใช่
ไปกี่คนเอ่ย
ไปกัน สาม คนค่ะ แต่ว่าฝึกคนละตำแหน่งใช่
อ่า โอเค เกณฑ์ในการคัดเลือกเหมือนคล้ายๆกับ
คล้าย ๆ กันค่ะ
เอ่อ พี่เนียไหม มีรุ่นพี่ที่ทำงานในบริษัทดังกล่าวโอเค
คล้าย ๆ กันค่ะมีรุ่นพี่ใช่
งั้นก็ต้องชื่นชมทางหลักสูตรนะ
ชื่อพี่โอ <chuckles> ใช่
อาจารย์ว่าเนาะก็คือทั้งคณาจารย์
ใช่
แล้วก็ระบบรุ่นพี่ที่แบบได้อยู่กับบริษัทขนาดใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ใช่ค่ะ
มีการอาจารย์มองว่าให้ความเชื่อมั่นกับทางบริษัทแหละ ว่าถ้ารุ่นน้องเข้ามาฝึกแล้ว แต่ก็ต้องมีการคัดเลือกเกรดเฉลี่ยกับ portfolio แหละใช่ไหมครับ
ถูกถูกใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจะต้องมีความรับผิดชอบอันดับแรกเลยอาจารย์มองว่า
ใช่ ใช่
องค์กรขนาดใหญ่ถูกไหมครับ ที่เราไปฝึกอย่างน้อยก็
ใช่ค่ะ
หนึ่งแน่นอนก็ทำให้ภาควิชาดูน่าเชื่อถือแหละ ถูกไหม เราไม่ชอบไม่ถึงเกณฑ์แน่นอนเขาอาจจะมีโอกาสที่จะไม่เปิดรับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
น้องจากหลักสูตรนี้มหาลัยนี้ในการเข้าฝึกสาหกิจอยู่แล้วเป็นเบสิกเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่อาจารย์เกริ่นไว้แล้วว่าตลอด สี่ เดือนในการฝึกในรูปแบบสหกิจในการฝังตัวกับสถานประกอบการจะต้องมีการทำโปรเจกต์ร่วมกับทางองค์กร
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเอามาที่พี่บีมแม่งหนูทำเอ่อโปรเจกต์อะไรกับทาง Engineer Plastic Products ครับผม
เรื่องการปรับเวลาค่ะ ใช่
อ่าอยากขยายความหน่อย
ใช่ สมมติแบบว่าเราทำงานเกี่ยวกับเครื่องฉีดใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะฉีดกันพลาสติกอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เวลาเราทำงานอะค่ะ เราเอาเวลาเป็นหลัก เพราะว่าถ้าเราช้าก็คือทุกอย่างก็จะช้าหมด ไม่ว่าจะเป็นคนหรือทรัพยากรอะไร
อืม ครับ
ซัพพลายเออร์อะไรทุกอย่าง ทุกอย่างจะช้าหมดเลยค่ะ
ครับ
เราก็เลยเน้นไปที่การปรับเวลาในการขึ้นรูป
อืม ครับผมแปลว่าทางอุตสาหกรรมอาจารย์มองว่าทุกอาชีพอะเรื่องของเวลาใช่ไหมมีความ
ต่างๆใช่ สำคัญมาก
สำคัญมากเลยค่ะ
สำคัญโดยเฉพาะ ธุรกิจในเรื่องของชิ้นส่วนหรือวัสดุ
ใช
ใช่ค่ะ
่
เนาะ
ใช่ค่ะ
การควบคุมเวลาได้หนึ่งแน่นอนทำให้ถูกไหมครับลดต้นทุนเนาะ
ใช่ ใช่ ลดต้นทุน
อาโอเคแล้วก็สร้างผลกำไรด้วยแต่สุดท้ายก็ต้องอยู่ที่คุณภาพด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่คุณภาพ
ใช่ค่ะ
โอเค
หลายๆอย่างค่ะ
อ่ะของพี่เนียบ้างทำโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ค่ะของหนูเป็นเกี่ยวกับการลดเวลาการเปลี่ยนรุ่นในการผลิตค่ะ
อืม
คือเปลี่ยนจากอ่าโมเดลหนึ่งไปอีกโมเดลหนึ่งค่ะโดยการแบบต้องต้องทำให้มันเร็วขึ้นเพื่อที่ว่าจะได้รันงาน
อืม ครับ
ใช่
เร็วขึ้นค่ะ
โอเคอาจารย์มองว่าทั้งสองหัวข้อหนึ่งแน่นอนเกิดประโยชน์บริษัทเอาไปใช้งานได้จริง
ใช่ค่ะ
งั้นงั้นก่อนที่จะเอาไปใช้งานได้จริงก็ต้องมีระบบของพี่เลี้ยงที่ช่วยดูแลเนาะเพราะ
จริงค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่าเราไปในฐานะนักศึกษาฝึกสหกิจ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ ยังไงก็ต้องมีระบบพี่เลี้ยงที่ดูแลงั้นพูดถึงความประทับใจต่อพี่เลี้ยงนิดนึงแล้วกันนะอ่ะพี่บีมบ้างตลอดสี่เดือน
อันดับแรกต้อง ขอบคุณพี่โอม พี่ต๋อง <laughs> แล้วก็พี่ๆทุกส่วนเลยใช่
<laughs> อยู่เป็นอยู่เป็น <laughs>
ต้องขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ พี่เขาน่ารักใจดีค่ะ
อือหือ
แบบว่าเราไม่เข้าใจงานตรงไหน
อืม
ด้วยความที่ New Model มันเป็นตำแหน่งใหม่ที่แบบไม่ไม่ค่อยมีคนได้เข้าถึงเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า
ครับ อ่าเข้าใจถ้าพี่บีมทำได้ดีรุ่นน้องจะมาฝึกในตำแหน่ง
ใช
ใช
นี้ได้
่เพราะว่า
่
แต่ว่ามันก็จะคุยกับลูกค้าซะส่วนใหญ่ค่ะแบบเกี่ยวกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่
<laughs> อืม อืม
จากเก่าให้เป็นใหม่ ทำยังไงให้มันดีขึ้น ปรับรูปแบบโครงสร้างอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
อ่า น่าสนใจนะอาจารย์ว่าได้ฝึกเรื่องของ
ใช
การพู่ดคุยใช่ไหมกับ
ใช่ค่ะแล้ว
ใช่ค่ะ
ลูกค้าใช่ไหมเอ่ย
เราได้ทำแล้วเราก็ได้รู้จักจริงๆอะค่ะ ว่าแบบเออ เขาทำกันยังไง
อืม
เขาทำงานกันยังไงการแบบวิศวกรรมที่เราเรียนมาคือ
อืม
เราได้ไปใช้ในการฝึกงานหมดเลยจริงๆค่ะใช่
อ่าโอเคอ่ะพี่เนียอย่าแพ้นะ
ค่ะส่วนหนูก็ขอบคุณพี่ทิศพี่บุญนะคะก็คือเขาจะคอยแบบว่าให้เราไปดูหน้างานจริงๆอะค่ะ
<laughs>
อ่า
ว่างานอย่างนี้เป็นยังไงอันนี้คือเกิดจากอะไรขึ้นเหมือนงานมีปัญหาอย่างนี้เกิดจากตรงไหนเพราะว่าเวลาเราเรียนในห้องเรียนอะค่ะเราจะมองไม่เห็นภาพค่ะแต่เวลาเหมือนเราไปฝึกงานจริงๆแล้วเราจะเห็นภาพทันทีเลยว่าอ๋อมันเกิดแบบนี้นะเป็นแบบนี้นะแล้วก็แบบพี่เขาก็แบบจะคอยแบบสอนเราตลอดเลย
โอเค ครับ อืม
ใช
ค่ะว่าแบบว่าทำอย่างนี้นะเป็นแบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้เหมือนอธิบายให้เราทุกอย่างไม่เข้าใจตรงไหน
่
อืม
คือเขาก็อธิบายให้หมดเลยค่ะ
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผมเอ่อดูจากท่าทางของพี่ทั้งสองท่านน่าจะมีความสุขตลอดสี่เดือน
มีความสุขมากค่ะ กินข้าวอร่อย
อ่าโอเค
สนุกมาก
ทุกวัน
พี่ๆเขาพาไปทำทำงานแบบสนุก
มันได้ฝึกตัวเองด้วยไงคะว่า
ใช่ค่ะ
อา โอเคได้ฝึกความรับผิดชอบเนาะ
ได้ความรับผิดชอบใช่
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เอ่อ พรอเจกต์ของเราได้ถูกเอาไปใช้งานได้จริง
ใช่
ใช่
สร้างความ
ค่ะ
ค่ะ
ภาคภูมิใจเราด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไฮไลต์สำคัญก็คือพรอเจกต์ เพราะว่าเพิ่งผ่านการ
ค่ะ
สอบ
ค่ะ
ปริญญานิพนธ์ไปเนาะ เป็น
ถูก
ใช่ค่ะ
บัณฑิตหมาด ๆ เลย ถูกไหมเอ่ย
<chuckles>
อะ เอ่อ เห็นทราบมาว่าทำงานพรอเจกต์ร่วมกันด้วย
ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าพี่บีมเป็นตัวแทนนิดหนึ่ง ทำพรอเจกต์จบเรื่องอะไรเอ่ย
ค่ะ พฤติกรรมการไหลค่ะ ของพอลิเมอร์ผสมระหว่าง
อืม
พี โอ เอ็ม และ พี วี เอส ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อะอะดูสีหน้าอาจารย์นะ
ค่ะมัน
<laughs> อาจารย์งง
<chuckles> คุณ คุณจะต้องอธิบาย
มัน
<laughs> อ่า
พี่บีมต้องอธิบายว่า ถ้าผู้ปกครองกำลังฟังอยู่ หรือน้องที่กำลังเรียน
ใช่
มหก ปวช
ค่ะ
ค่ะ
อยู่เนาะ อยากจะทำพรอเจกต์แบบนี้แล้ว หรือมันคืออะไร อธิบายแปลไทยเป็นไทยนิดนึงอี
ค่ะ
ไทยไทยเป็นไทย
กรอบนึงโอเค
มันจะเป็นอ่าโพลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพกับอ่าโพลิเมอร์เชิงวิศวกรรมอะค่ะ
<laughs> ใช่
อืม
ซึ่งอ่าพวกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพก็รู้อยู่แล้วว่ามันสามารถย่อยสลายได้แต่เชิงวิศวกรรมที่หนูศึกษาเนี่ย
โอเค
มันไม่สามารถย่อยสลายได้ก็เลยอาจารย์เขาก็เลยแบบว่าอยากให้เอาสองตัวเนี้ยมาผสมกัน
ใช
อืม
เพื่อที่จะดูหาความเข้ากันได้ค่ะแล้วก็อ่าดูว่ามันจะเพิ่มความแข็งแรงไหมแล้วก็จะเพิ่มความเหมือนจะสามารถย่อยสลายได้ไหมอะค่ะ
่ ใช่ค่ะ
อืม โอเค
ใช่ค่ะ
เหมือนว่า
น่าสนใจ
เราจะ
อ่า พูดถึงอาจารย์นิดนึง โทษทีนะ ให้เครดิตอาจารย์ที่ปรึกษานิดนึง
ค่ะ ค่ะส่วนอาจารย์ที่ปรึกษาของพวกหนูนะคะคืออ่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณรงค์ชัยโอเจริญค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผม อ่ะ พี่บีมพูดถึงการ support ของห้องแลบปฏิบัติการของทางคณะต่อภาควิชา
อ๋อ
ต่อเอ่อ แลบปฏิบัติการของโปรเจกต์นิดนึง
ค่ะ ด้วยความที่ภาควิชาเรามีความพร้อม
ครับ อืม
มีเครื่องทดสอบเยอะมาก ถ้าน้องๆได้เข้ามาเรียนก็จะแบบรู้เลยว่าแบบเครื่องนี้ใช้ยังไง นู่นนั่นนี่ยังไง
ครับ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ก็คือสนุกมาก มี มี มีครบ มีพร้อมทุกอย่างค่ะ
ครับ
ในการศึกษาเครื่องทดสอบ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเทนไซอะไรเงี้ยใช่
เดี๋ยวอาจารย์เสริมให้นิดนึง เพราะว่า อ่า ทุกๆปีเราจะมีกิจกรรม Open House เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องๆที่สนใจของทั้ง
ใช่ใช่
สิบเอ็ด ภาควิชานะครับ ของวิศวกรรมศาสตร์ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมช่วง
ใช่
ช่วง เอ่อ โค เอ่อ ในช่วงของ Open House เนาะ
Open House ได้
เ
ใช่
ค่ะ
พราะว่า เอ่อ บูธของวิศวะน้องๆสนใจเยอะมาก แล้วก็สามารถทำไปเยี่ยมชมห้องแลบเนาะ
ใช่
อ่ะโอเค
ได้ทำจริงๆด้วยค่ะ ถ้าน้องๆมาก็ได้ทำจริงๆ
อ่ะถูกต้อง อันนี้สำคัญมาก
ใช่
เพราะเราเป็น
<chuckles>
<chuckles>
บัณฑิตนักปฏิบัติการ
ใช่
ใช่
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ทั้งทฤษฎีและก็ปฏิบัติจริงด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พร้อมเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมแน่นอน
ถูกค่ะ
นะครับ
ค่ะ
จบมามีงานทำแน่นอนค่ะ
โอเค
ไม่ตกงาน
อ่าถูกต้อง <laughs> เรามาพูดถึงข้อมูลที่อาจารย์ทิ้งไว้ในช่วงที่หนึ่งเนาะ
จริงๆ <chuckles>
กิจกรรมฝาขวดในมือคุณ เราขอนะ ตัวแทนพูดถึงเรื่องนี้นิดนึงคืออะไร
ค่ะ
ค่ะมันจะเป็นอ่าทางภาควิชาของเราอะค่ะอ่ารับบริจาคฝาขวดนะคะทุกฝาขวดเลยค่ะเพื่อที่ว่าจะเอามาทำขึ้นรูปเก้าอี้ใหม่ให้น้องๆทางอ่าทางชาวเหนือค่ะเหมือนเขา
เอ่ย อืม
ใช
จะเอาไปบ่ริจาคให้กับน้องๆที่ขาดแคลนแล้ว
ครับผม
ใช่
ก็เอามาใช้ศึกษาในการเรียน
อืม
ด้วยค่ะ
อืมน่าสนใจ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผมเอ่อตรงเนี้ยเราจะติดตามข้อมูลยังไงแล้วก็ไปบริจาคยังไงได้บ้างเอ่ย
เอ่อในเพจภาควิชามี
อ่าขายของนิดนึง
ให้หมดเลย มีหน้าเพจภาควิชาค่ะก็ชื่อภาควิชาวัสดุและโลหะการค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะของคณะวิศวกรรมศาสตร์ใช่
ครับผม
ใช่ค่ะ
หรือว่าติดต่อที่คณะก็ได้ค่ะหรือว่าจะติดต่อไปหาอาจารย์ที่ปรึกษาพวกหนูก็ได้
อืม ครับผม
ใช่ค่ะดรณรงค์ชัยโอเจริญค่ะ
ถ้าเกิด ถูกต้องค่ะต้องให้เครดิต
ครับ คือกิจกรรมนี้จริงๆแล้วทางมหาวิทยาลัยก็ค่อนข้างแชร์สนับสนุนอยู่เรื่อยๆเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทั้งเพจ Facebook เพจของมหรธัญบุรี
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเพจ Facebook ของทางวิศวกรรมนะครับหรือเว็บไซต์ของคณะวิศวกรรมมหรธัญบุรีเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่อนข้างเอ่อ support กิจกรรมนี้สนับสนุนเพราะอาจารย์มองว่าเป็นกิจกรรมที่หนึ่งแน่นอนเกิดประโยชน์จริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้ดึงเอาตัววัสดุเนาะใช่ไหมครับดึงเอามาแล้วสร้างมูลค่า แล้วก็สามารถดึงเอาเรื่องห้องแลบปฏิบัติการของทางภาควิชาเนี่ยสร้างสรรค์ทำให้เกิดตัวถูกไหมครับชิ้นงานซึ่งเป็นเก้าอี้ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ ถูกถูกค่ะ ใช่ค่ะ
มีถังขยะมีหลายอย่างมากค่ะมี
แล้ว อ่าโอเคแล้วก็นำไปมอบให้กับองค์กรหรือ
เยอะมาก ใช่
ใช่ค่ะ
ชุมชนเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นำเอาไปใช้
แล้วเราก็ใช้เองด้วยก็มีค่ะ
อ่าโอเค
เราใช้เองด้วยที่ภาควิชามีค่ะ
แปลว่าอยากจะเจอของจริงต้องเข้ามาเยี่ยมชมแล้วแหละที่
ใช่
ใช่ค่ะ
ภาควิชา
ส่งฝาขวดมาที่ภาควิชาได้เลยค่ะถ้า search ขึ้นที่อยู่มหาลัยก็สามารถส่งมาได้เลยใช
น่าน่าสน่ใจมากขายของเก่งมากนะ
<laughs> สุดๆนะ
อ่าโอเคเต็มอิ่มตลอดการพูดคุยกับทั้งพี่เนียแล้วก็พี่บีมอันนี้ไม่น่าเชื่อว่าเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะเราเหมือนเราสนิทกันมานานมากเลยนะครับ
ค่ะ
<coughs> แล้วก็รู้สึกเหมือนการเรียนวิศวะโดยเฉพาะน้องๆที่สนใจที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเรียนได้สนุกด้วย
เรียนได้สนุกค่ะ
เรียนได้ค่ะสนุกค่ะ
อ่าโอเคเอ่อตัวอย่างจากพี่ทั้งสองท่านเลยทั้งพี่เนียกับพี่บีมเนาะเอ่อในโอกาสนี้แน่นอนอาจารย์เชิญความยินดีย้อนหลังเนาะกับพี่ทั้งสองท่านที่เป็นว่าที่บัณฑิตแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
เตรียมตัวในการเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมจริงๆในการทำงานจริงเนาะอาจารย์มองว่าประสบการณ์ตลอด
ค่ะ
สี่ ปีในการเรียนของวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธัญบุรีไม่ว่าจะเป็นภาควิชาอะไรก็ตามแน่นอนมีความพร้อมทั้งห้องปฏิบัติการ
ใช่ค่ะ
ความสามารถของท่านคณาจารย์เนาะในเรื่องของการต่อยอดงานวิจัยทั้งในและต่างประเทศเราจะเห็นผลงานอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับเชื่อมั่นได้ว่าถ้าน้องๆเข้ามาเรียนไม่ว่าจะเป็นภาควิชาอะไรก็ตามของวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธัญบุรีเนาะเรียนสนุกความพร้อมเรื่องห้องแลบปฏิบัติการเรามีอาคารของแลบปฏิบัติการของภาควิชาทุกภาควิชาเลยเนาะที่มา
มีค่ะ
support ให้น้องปฏิบัติได้จริงนะครับเอ่อตามตัวอย่างทั้งพี่เนี่ยแล้วก็พี่บีมแน่นอนเรียนสนุกได้ความรู้ปฏิบัติได้จริงด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะ
มีภาคอุตสาหกรรมให้เราสามารถไปฝังตัวในรูปแบบของ เอ่อใช่ไหมเอ่ยสกิจศึกษาได้เนาะเรามาต่อยอดในเรื่องของการทำงานวิจัยแล้วก็มีกิจกรรมประกวดต่างๆเยอะแยะมากเนาะสามารถเข้าไปดูตามเพจต่างๆของทางมหาวิทยาลัยแล้วก็ทางของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธัญบุรีได้นะครับโอเคท้ายจริงๆของรายการ
ใช่ค่ะ
RT Freshy อาจารย์ขอฝากรายการนิดนึงเนาะในเครือของสถานีวิทยุมหรธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life ที่จริงๆแล้วมีรายการเยอะมากเป็นตัวแทนทั้ง สิบสอง คณะที่น่าสนใจของอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในรายการในเครือทั้ง สิบสอง คณะก็คือรายการ RT Freshy นะครับสามารถเข้าไป ดูรายการย้อนหลังได้นะครับก็คือผ่าน
ได้ค่ะ
YouTube นะก็คือ Search Engine ง่ายๆเลย RMUTT Radio นะครับ แล้วก็พี่จ๋าจะไปตัดไฮไลท์ที่เราพูดคุยกันตลอด สามสิบ นาที ไปลงช่องทางของ TikTok วัยรุ่นด้วยเนาะ
ได้ค่ะ
ก็คือง่ายๆ search เข้าไปที่ RMUTT Radio เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยในการพูดคุยกับพี่เนียแล้วก็พี่บีมนะครับ โอเคครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ การแข่งขันเพื่อส่งเสริมทักษะ การประกวดเพื่อเติมเต็มประสบการณ์ พร้อมพูดคุยแนะนำหลักสูตรต่างๆที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัย แนะแนวการสอบการศึกษาต่อ ทั้งหมดนี้ ติดตามได้ใน RT Freshy ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี